สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมถึง 23 กันยายนนะคะ สามารถรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แม่หมอแจ้งเตือนข่าวสารภัยพิบัติต่างๆ ส่วนใหญ่จะแจ้งที่ Facebook นะคะ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์นะ อ่ะ เดือนสุดท้ายของปี 67 ดูสิ คนลัคนาราศีกันจะได้พบเรื่องราวอะไรบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในด้านไหนบ้างไหม แม่หมอเนี่ยก็อยู่ทั้งสิงห์และกันนะ เพราะ 24 สิงหาก็ถ้าแบบไทยก็แบบสิงห์เนาะ ถ้าแบบตะวันตกก็แบบกัน ก็จะสามารถรับฟังได้ทั้งสองคลิป ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ วันเกิดอยู่คาบเกี่ยวระหว่างสองราศี คุณก็สามารถรับฟังทั้งสองราศีได้นะคะ เพราะล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะแรนดอมทั้งนั้นนะ มาค่ะ เดือนธันวาคม67เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สี่ดาบ <coughs> Queen of Pentacles แม่หมอมองว่าคุณอาจจะทำงานหนักเกินไปไหม <laughs> ในที่ผ่านมานะคะ เวลาที่เราทำงานหนักๆเนี่ย บางทีกระดูกกระเดี่ยวก็ดี กล้ามเนื้อก็ดี การปวดหัวก็ดี ปวดเข่าก็ดี ปวดโน่นปวดนี่กระจุกกระจิกนะคะ เขาบอกว่าพักผ่อนเยอะๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็หาเวลาพักผ่อนให้ ระมัดระวังสุขภาพด้วย หาอะไรมาบำรุงร่างกายตัวเองด้วยนะคะ Queen of Pentacles The Hermit สามถ้วย Page of Wands แม่หมอว่าคุณน่ะอาจจะกำลังมองหา อะไรช่องทางอะไรใหม่ๆที่จะ ทำเงินให้มันมากขึ้น ในที่นี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าคุณทำเงินเยอะทำงานเยอะเกินไปเนี่ยบางครั้งก็ให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะต้องพักผ่อนนะหาเวลาพักผ่อนด้วยบางคนเดือนนี้อาจจะไปหากิจกรรม หาเรียนคอร์สสั้นๆเพื่อที่จะพยุง รายรับรายจ่ายนะคะที่เป็นอยู่ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือหัวหน้าองค์กรที่แบบต้องแบกรับ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะเนอะคุณก็เลยอาจจะเป็นผู้ที่ต้องทำงานหนัก หรือไม่ก็คุณอาจจะมีฐานะที่ดีแหละแต่คุณก็เป็นหัวหน้าองค์กรที่ต้องทำงานหนัก พูดง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะไหนคุณก็เป็นผู้ที่ทำงานหนัก <laughs> ทำงานหนักมันเหมือนคุณเป็นเสาหลักอะเสาหลักของครอบครัวเสาหลักขององค์กร แต่โอเคแหละต่อให้คุณเป็นเสาหลักเขาก็บอกว่าคุณก็ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะมีเวลาที่จะแบบ เป็นการส่วนตัวบ้างนะ บางครั้งถ้าหลายๆคนเป็นคนที่แบบโหยงกเงินมากเลยต้องทำงานทำงานทำงานเก็บเงินเก็บเงินเฮ้ยสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เก็บบ้างใช้บ้างเก็บบ้างใช้บ้างนะคะอย่าเก็บอย่างเดียวจนลืมใช้ หรือไม่ก็คุณอาจจะบอกว่าเปล่ามันไม่ได้เก็บจนลืมใช้แต่มันไม่พอให้ใช้คุณก็เลยต้องทำงานหนักขึ้นถูกป่ะ แต่แม่หมอว่า เดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ ถึงแม้คุณจะทำงานหนักแต่คุณก็มีเกณฑ์จะได้ผลตอบแทนในเรื่องของการเงินนะคะที่ค่อนข้างจะดี เศรษฐกิจถึงแม้มันจะซบเซานะคะแต่แม่หมอมองว่าธุรกิจ หรืองานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันยังไปได้อยู่นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายไหมคะ เบื่อหน่ายเหนื่อยอะเหนื่อยกับสภาวะปัญหาที่มันการงานหรือคนที่มันเจอทุกๆวันแล้วคุณอาจจะรู้สึกอยากไปปลีกวิเวกอะอยากไปถือศีลบ้างอะก็ไปเถอะค่ะนะคะเนี่ยสี่ดาบค่ะ The Hermit เขาก็แนะนำให้คุณไปนะคะคุณจะไปเที่ยวพักผ่อนธรรมชาติ จะไปนั่งปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ไปนะคะอย่างน้อยก็ควรจะได้พักผ่อนร่างกายนะคะเพราะว่าคุณทำงานหนักเกินไปแล้วเขาบอกแบบนี้นะ <laughs> 9ดาบเครียดอะไรเอ่ยนะ3เหรียญ รอคอยเงินละสิเพราะว่าสภาวะการเงินของคุณบางคนอาจจะแบบ หมุนเงินเนาะคุณต้องเป็นคนที่หมุนเงินอย่างมากเลยอะบางคนอาจจะมีหนี้สินเยอะแยะมากมายดังนั้นคุณก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่อที่จะหมุนเงินให้ทัน แต่เดือนนี้แม่หมอมองว่า คุณจะได้เงินก้อนมาเงินก้อนที่คุณรอคอยอยู่นะคะหรือเงินก้อนที่คุณลงทุนไป คุณมีเกณฑ์จะได้มาแล้วเงินก้อนนี้อาจจะพลิกผันชีวิตคุณไปสู่ความเป็นเศรษฐีนีได้ แล้วเงินก้อนนี้มาจากไหนThe Devil ภาวะพะวงกับการหาเงินและเงินก้อนนี้มากเลย เงินก้อนนี้มันมาจากเงินที่คุณได้ลงทุนเอาไว้ส่วนหนึ่ง สองคือเงินก้อนนี้อาจจะมาจากบุคคล อื่นๆที่นำมาให้คุณ ได้นะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณแบบสามารถที่จะพลิกชีวิตตัวเองใหม่นะคะ หนี้สินใดๆที่มันเคยมีอยู่พนงพนังอีนงตรงนังน่ะไม่แน่ว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้เงินก้อนมาแล้วอาจจะได้ปิดหนี้ก็ได้นะคะ เพราะเท่าที่ดูแล้วอ่ะมันจะมีแล้วถ้าสถานะของคุณเดือนนี้คุณเปลี่ยนมาเป็นแบบความโชคดีความอู้ฟู่ความมั่งคั่งจากเดิมทีมีแต่ปัญหาหมุนเงินยุงตุงนางอยู่ดีกลายเป็นคนที่มั่งคั่งขึ้นมาแน่นอนที่สุดมันจะติดตามมาด้วยคนอิจฉาและหมั่นไส้ริษยาคุณ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจคนเหล่านั้นนะคะ มันจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้คุณ หยิบยื่นเงินทองมาให้คุณหยิบยื่นตำแหน่งมาให้คุณ จะมีนะคะ เข้ามา หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอรักครั้งใหม่ ก่อนหน้านั้นเจอแต่รักสามเศร้าเนาะสามถ้วยกับ The Devil มาเนี่ย มีแต่สามคนสามเรามีแต่แย่งชิงกันไปก็แย่งชิงกันมาเจอแต่รักที่มันหลอกลวง รักที่เลิกกันแล้วก็กลับมาแล้วมันก็แย่เหมือนเดิม เลิกกันแล้วก็กลับมาแล้วก็แย่เหมือนเดิมเนี่ยคุณอาจ จะจบจาก วิบากกรรมในเรื่องของความรักตรงนี้แล้วมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่ก็ได้นะคะ พบรักใหม่ที่ดีได้ หรือบางคนไม่ได้สนใจรักแล้วอะ เข้าสู่สถานะเข้าสู่ทางธรรม นะเข้าสู่ทางธรรมคุณก็จะได้ เจอคนที่ดีที่จะเข้ามา ให้การแนะนำ คุณในเรื่องของธุรกิจ แล้วทำให้คุณได้เงินก้อนมาแล้วทำให้ชีวิตของคุณอ่ะ มันพัฒนาไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความอยู่สุขสบายได้นะคะ จากที่แต่เดิมอยู่แบบ ตูดค่อนข้างจะนั่งไม่ติด <laughs> ไม่ติดเก้าอี้มันต้องหาอะไรทำแล้วหมุนเงินให้มันได้อ่ะนะชีวิตอยู่แต่ความเครียดนะก้าวดาบเนี่ยอยู่แต่ความหวาดผวาอยู่แต่ความกังวลที่เจ้าหนี้เนี่ย The Devil สองเหรียญนะเจ้าหนี้มาทวงหนี้ทุกวันเลยบางคนก็เป็นหนี้นอกระบบปะ ค่อนข้างจะเครียด แต่ในเดือนธันวาคมนี้แม่หมอมองว่าคุณจะได้เงินเข้ามาจากทางใดทางหนึ่งจะลงทุนก็ดีจากคนก็ดีจากอะไรก็แล้วแต่ <coughs> มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่เป็นหนึ่งถ้วยเป็นชีวิตที่โคตรจะ ผาสุก <laughs> มีความสุข <coughs> เห็นไหม เนี่ยเก้าเหรียญอะ ในเดือนนี้คุณจะได้เป็นเศรษฐีนีอะ จากที่ หมุนเงินแทบตายอยู่ดีๆก็ได้เป็นเศรษฐีนี <coughs> แต่ความรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ไม่เคยเจอรักที่ดีคุณก็ไม่จำเป็นต้องเอารักก็ได้นะคะต่อให้คุณไม่มีรัก คุณก็รวยอยู่ดี <laughs> นะถ้าตามหน้าไพ่ต่อให้คุณ เลือกที่จะไม่เอารักคุณก็รวยอยู่ดีและเดือนนี้หลายๆคนอาจจะบรรลุโสดาบันได้ ถ้าคุณบรรลุโสดาบันก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ ยังไงต่อเอ่ย Knight of Pentacles เห็นไหม ไม่บอกว่าบางครั้งอาจจะเป็นธุรกิจที่คุณลงทุน ไม่ว่าจะเป็นพวกบิตคอยน์ก็ดี หรือการเล่นเสี่ยงโชค หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้เงินก้อนมา <coughs> แล้วพลิกชีวิตคุณนะคะ ไปสู่ความอู้ฟู่ ความเป็นเศรษฐีนี แต่เมื่อคุณรวยแล้ว มันก็จะมีคน <laughs> จ้องที่จะอยากได้ผลประโยชน์จากคุณ หรือหมั่นไส้หรือที่จะมา ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการที่จะมาโกงคุณอะไรเงี้ย ให้คุณระมัดระวังตรงนี้ หรือถ้าเป็นแฟนเก่าที่มันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ เขาอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะเห็นว่าคุณรวยคุณมีตังก็ได้นะคะ ให้ระวังตรงนั้นนะคะด้วย ถ้าเป็นคนเก่าที่มันไม่เคยดีกับคุณเลยเนี่ย คุณก็อย่าไปเปิดรับมันครับ ปิดประตูล็อกกุญแจให้มันหนาแน่นไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปรับคนแบบนี้นะ ธุรกิจการค้าใดๆของคุณน่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ ได้เงินก้อนมาได้เป็นเศรษฐีนูอู้เศรษฐีนีอู้ฟู่เลยค่ะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่เลยนะ อีกสัก 2-3 ใบได้ไหม แลดูคุณก็เหมือนรอคอยเงินก้อนจากการลงทุนบางอย่างด้วยนะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าไอ้เงินก้อนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุน หรือว่าเงินที่จากใครก็ไม่รู้เอามาให้คุณนะคะ จากทางไหนก็แล้วแต่ แต่เงินก้อนเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตของคุณเป็นเศรษฐีนีได้เลยอะ แต่ต่อให้เปลี่ยนชีวิตคุณเป็นเศรษฐีนี มันเหมือนภารกิจงานที่คุณมี มันก็เป็น10ไม้เท้าอยู่ดี ไม่ว่าจะรวยจะจนคุณก็แบกรับภาระหน้าที่บางอย่างอยู่นะคะ บางทีเงินที่คุณจะได้มาก็อาจจะให้คุณมาเพื่อทำอะไรบางอย่างต่อจากนี้อีกก็ได้นะ10ถ้วย9ถ้วย The Fool นะคะ4ถ้วยมา เอาเป็นว่าในเดือนนี้หลายๆคนนะจะสุขสมหวังในเรื่องของความรัก ความรักสุขสมหวังในที่นี้ก็คือคุณอาจจะ พบรักใหม่ พบรักใหม่ที่เข้าอกเข้าใจคุณ ถ้าคุณจิตคุณยังรู้สึกอยากจะเปิดรับนะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าที่มันไม่ดีคุณก็ไม่จำเป็นต้องเอานะคะ ก็ปิดได้เลย บางทีเราไม่จำเป็นต้องอ้าแขนรับทุกคนที่เข้ามา แต่ถ้าหลายๆคนที่คิดว่าความรักไม่เอาละ ฉันจะปลีกวิเวก คุณก็จะได้บรรลุโสดาบัน และเป็นเดือนที่ คุณจะมีอิสรภาพ อิสรภาพในที่นี้ก็อาจจะปลดหนี้ปลดสินได้ทั้งหมดเห็นปะ การที่มีอิสระในการคิดอยากจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้อง มีภาระหนักหน่วงแล้วแบบว่าจะขยับไปทางไหนก็ไม่ได้ จะไปเที่ยวหน่อยก็ไม่ได้ จะช้อปปิ้งหน่อยก็ไม่ได้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะหมดไป คุณจะมีอิสระที่อยากจะทำอะไรก็ได้ชีวิตเหมือนกับ เหมือนกับ1ถ้วยกับ10ถ้วยอ่ะ ได้ชีวิตใหม่ที่มันแบบครบบริบูรณ์อ่ะ อาจจะได้กลับไปอยู่กับลูกกับหลานอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ๆมีบ้านที่ อุดมสมบูรณ์สวยงามมีชุมชนที่มันดูน่าอยู่ นะคะมีเงิน อยู่ในบัญชีมีทองอยู่ใต้ถุนบ้านเต็มไปหมดแบบไม่ต้องห่วงในเรื่องของโภคทรัพย์เลยนะ ชีวิตจะค่อนข้างดีดีนะคะจะได้เจออะไรชีวิตใหม่ๆนะคะมันเหมือนนับจากนี้ไปคุณก็จะชีวิตจะไม่ตกอับด้วยนะคะ จะมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย ทีนี้ <laughs> บางครั้งอย่างที่บอกว่า ถ้ามันมีเรื่องของคนรักเข้ามาหรือมีคนชวนคุณไปลงทุน ที่เขาอาจจะเห็นว่าคุณมีตังค์ คนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนเก่าไม่ว่าจะเป็นเครือญาติอะไรก็แล้วแต่ให้คุณคิดให้รอบคอบนะคะสี่ถ้วยเพราะคุณอาจจะ เขาอาจจะเจตนาไม่ดีเจตนามาโกงมาหลอกลวงคุณได้ตรงนี้ให้คุณต้องคิดให้รอบคอบนะคะ ถ้ามีใครอิจฉาหมั่นไส้คุณคุณก็ปล่อยเขาผ่านนะไม่ต้องไปสนใจเรามารับกับชีวิตใหม่ดีกว่าค่ะเตรียมตัว ต้อนรับชีวิตใหม่ก่อนสิ้นปีนี้นะคะชีวิตที่เบิกบานครอบครัวที่มีความสุขความรักที่ดีการเงินที่มั่งคั่งนำไปสู่ความเป็นเศรษฐีมีเงินอู้ฟู่มีอสังหามีเงินทองมีคนดูแลรายล้อมไปด้วยคนรักชุมชนที่อบอุ่นนะคะคุณจะได้ตรงนี้งานก็มั่นคงนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นผู้ที่เหมือนกับ อยู่เฉยๆไม่เป็นอ่ะอยู่สบายไม่เป็นอ่ะต่อให้มันมีอะไรพร้อมคุณก็ต้องหาอะไรทำ <laughs> ทำให้มันเหนื่อยนั่นมันเป็นชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะโอเคนะว่างๆก็หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะอย่าหักโหมงานหนักจนเกินไปไปตรวจสุขภาพบ้างนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับข้างในร่างกายต่อมต่างๆอ่ะพวกสายตาความดันหัวใจหลอดเลือดทั้งหลายนะคะ แต่ร่างกายคุณก็ยังจะแข็งแรงดีแหละค่ะนะอย่าเป็นคนขี้เครียดขี้กังวลจนเกินไปนะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ